สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุคนธาทองอร่าม ครูผู้สอนศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรี สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กิจกรรมแปรงฟันที่ถูกวิธีกันนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กๆ ได้รู้จักการแปรงฟันที่ถูกวิธี และมีสุขภาพปากและฟันที่ดีค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ได้แก่ แปรงสีฟันนะคะ แปรงสีฟันควรเลือกขนาดที่เหมาะสมกับช่องปากนะคะ ส่วนที่ 2 โมเดลฟันค่ะ ฟันของเรานะคะมีหลายซี่หลายด้านนะคะ ประกอบไปด้วย ฟันบนด้านนอกนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแปรงฟันกันนะคะวางแปรงนะคะ ให้ถึงขอบเหงือกนะคะ โดยเอียงขนแปรงนะคะ เป็นมุม 45 องศา พร้อมทำการขยับสั้นๆนะคะ แล้วก็ปัดลงนะคะ ขยับสั้นๆนะคะทำไปเรื่อยๆจนครบทุกซีกนะคะ แล้วก็ปัดลงสำหรับในส่วนของฟันล่างด้านนอกนะคะ เราจะทำการนะคะวางแปรงเอียง 45 องศา แล้วก็ขยับเลื่อนไปทีละซีกนะคะ แล้วก็ปัดขึ้นสำหรับต่อไปนะคะ จะเป็นฟันล่างด้านในค่ะ วางแปรงนะคะ แล้วก็ทำการขยับขยับนะคะ แล้วก็ปัดขึ้นทำให้ครบทุกซีกนะคะต่อไปนะคะ จะเป็นฟันบนด้านในค่ะต่อไปนะคะ จะเป็นการแปรงด้านบดเคี้ยวค่ะประโยชน์ของการฝึกครั้งนี้นะคะ เพื่อป้องกันฟันผุ ป้องกันโรคเหงือก ป้องกันกลิ่นปาก และทำให้ฟันขาว ผู้ปกครองควรฝึกอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง และที่สำคัญในระหว่างฝึก อย่าลืมให้กำลังใจแก่เด็กๆ เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจในการทำกิจกรรมแก่เด็กๆนะคะ เช่น การตบมือ การพูดชมเชย หรือการให้ขนมที่เด็กชื่นชอบ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ